เป็นร้านขายไอศกรีมที่คนดังที่เมืองไทยมาทานเยอะเลยนะคะเพื่อนๆดูนี่ว่าใครเอ่ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง lifewithfarang ค่ะ อย่างที่เห็นว่าตอนนี้ห้องยุ่งเหยิงไปหมดเลย วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เพชรจะอยู่ในสิงคโปร์นะคะ ต้องเดินทางออกแล้วค่ะ มีตั๋วเครื่องบินแล้ว ช่วงคริสต์มาส New Year เพชรจะอยู่ที่ฟิลิปปินส์ เป็นครั้งแรกของเพชรเลยที่จะเดินทางไปฟิลิปปินส์คนเดียวนะคะเพื่อนๆ วันนี้วันสุดท้ายในสิงคโปร์ก็อยู่คนเดียวเช่นกัน flight ของเพชรเนี่ยนะคะสามทุ่มเลย แต่ตอนนี้เป็นเวลาเกือบบ่ายสองแล้ว เพราะว่าขอโรงแรม late check out เพชรจะต้อง check out ออกจากโรงแรมแล้วก็เดี๋ยวจะดูว่าจะไปสนามบินยังไงนะคะ เชียงฮี airport ของสิงคโปร์ค่ะ คิดว่าไม่นั่งรถบัสก็นั่ง เอ็ม อาร์ ที เพราะว่ามีเวลาต้อง หก ชั่วโมงด้วยกัน ว้าว หกเจ็ด ชั่วโมงนะ เดี๋ยวก็ค่อยๆไปแล้วก็ดูกันค่ะว่าเพชรจะไปถึงฟิลิปปินส์อย่างไร ไปด้วยกันเลย ตอนนี้เพชรก็เช็คออกมาจากโรงแรมแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็มาเจอป้ายรถเมล์ตรงนี้ เดี๋ยวจะนั่งรถเมล์ตรงนี้แล้วค่ะ ไปหาข้าวทานในห้างนะคะ เพราะว่ามีเวลาต้อง ห้าหก ชั่วโมง เดี๋ยวจะขึ้นรถเมล์นะ รถเมล์คันไหนมาก็จะขึ้นคันนั้นแหละ กับกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี้เลย กระเป๋าเป้หนึ่งใบค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จะได้อะไรทาน รถเมล์คันนี้มานะ เดี๋ยวเราขึ้นคันนี้เลยหนึ่งเก้าศูนย์ ตอนนี้เพชรก็ลงรถเมล์มาแล้วนะคะ รถเมล์น่าจะวิ่งมาประมาณสี่สถานีค่ะ ผ่านออชาร์ดผ่านทางด้วย แล้วเพชรก็มายืนอยู่ตรงนี้เลย หน้าห้าง แมนดารินเกอเรีย โอ้โห เห็นผู้คนเดินเยอะเลย เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะเพื่อนๆ ดูการตกแต่งแล้วแบบว่าตื่นเต้น เห็นอะไรก็อยากซื้อไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้หิวมาก เดี๋ยวจะไปหาอะไรทานก่อนค่ะ ไปดูกัน เดินมาเจอนี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นร้านขายแบบว่าลูกค้าแน่นตลอดนะ มีคนดังมากินด้วย ลูกค้าแน่นตลอด เป็นร้านขายไอศกรีมที่คนดังที่เมืองไทยมาทานเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ ดูนี่ว่าใครเอ่ย
One more ripple bread. One more chocolate bread. Ah.
คือตอนที่เพชรมาถึงอ่ะมีคนแค่สี่ห้าคนเองนะคะ ตอนนี้ยืนถ่ายรูปอยู่ประมาณห้านาทีแล้วค่ะเพื่อนๆ คนเยอะมากเลย เพชรปล่อยให้พ่อค้าแม่ค้าขายไอศกรีมนะคะ ทำงานไปก่อนในช่วงที่ลูกค้าเยอะ แล้วก็เดินเข้าไปในห้างนี้ ไปทานอาหารมาหนึ่งอาหารมาแล้วนะ กินนาสีปาดังอีกรอบหนึ่งแล้ว มีปลา มีผักสองอย่าง ข้าว แปดเหรียญห้าสิบจ้า พอกลับออกมาเท่านั้นแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูด้านหลังนี้สิ ฝนตกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่มีลูกค้าเลย แต่ว่าด้านนอกฝนตกค่ะเพื่อนๆ ไอศกรีมก็อยากกินฝนก็ตก มาดูซิว่าจะได้กินไหมวันนี้ เพื่อนค่ะ ตอนนี้เพชรก็มาถึง airport เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สนามบินสิงคโปร์นะคะ เซียงฮี airport โอ้โห รถไฟมั่ง รถบัสมั่ง สุดท้าย ไอศกรีมก็ไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะ มาถึงสนามบินแล้วมาเจอนี่ ของหวานๆแทนไอศกรีมค่ะเพื่อนๆ เทศกาลของ Terminal สามค่ะ ตอนนี้ก็เวลา หกโมงกว่าแล้วค่ะ เหลือเวลาอีกเพียง สอง ชั่วโมงเท่านั้นก็จะได้เดินทางแล้วค่ะเพื่อนๆ สนามบินของสิงคโปร์มี terminal ด้วยกัน สี่ อาคารค่ะเพื่อนๆ เพชรมาถึงอาคาร สาม ต้องนั่งรถเชื่อมต่อตัวนี้ละค่ะ เพื่อจะไปอาคาร สอง อีกทีหนึ่ง
Yes, fountain. Not mountain, it's like fountain. Mm, fountain is water. Mm, bye bye fountain.
จนในที่สุดเพชรก็มาถึงอาคาร สาม จนได้นะคะ ตั้งแต่บ่ายสองจนตอนนี้เป็นเวลาเกือบสองทุ่มแล้วค่ะ วันนี้เดินทางคนเดียวนะคะ เราก็จะไปอยู่ฟิลิปปินส์ทั้งหมด สิบ วันด้วยกัน คนเดียวเช่นกันค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาบอกข่าวเพื่อนๆนะคะว่าเพชรได้ออกจากสิงคโปร์แล้ว อยู่สิงคโปร์มาทั้งหมด สิบ วัน มีความรู้สึกประทับใจค่ะ เอ็ม อาร์ ที นั่งสะดวกสบายมาก ใช้บัตรเครดิตแตะตลอดเส้นทางไม่รู้ค่าโดยสารเท่าไหร่เลย เดี๋ยวบินมาสิ้นเดือนคงทราบกัน ในทริปนี้สิ่งที่เพชรประทับใจก็คือการได้ไปเยือนสะพานไม้ที่สูงที่สุดของสิงคโปร์
เนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆข้างหลังเพชรเนี่ยแหละค่ะที่เป็นสะพานไม้สูงที่สุดของ สิงคโปร์